ค่ะ แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะคะ พบกับดิฉันAomAmm Channel อีกครั้ง แล้วก็ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือเกมอะไรก็ไม่รู้ใน y8.com คลิปที่ 2 นะคะ
คราวนี้นะคะ นักพากย์ไม่อยู่นะคะ แต่ Rinmine ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เราจะมาฮาอีกรอบกับเกมนี้นะคะ ซึ่ง คือริมิเนะมาบ้านดิฉันบ่อย ซึ่งคนอื่นเขามาไม่ค่อยจะได้กันนะคะ ก็เลยอะนะ ไป ต่อกันเลย
ต่อกันเลยค่ะ
ก็ลบท่าเดิมเลยนะคะ เนื่องจาก save ไว้อะ <laughs> ละมั้ง ไม่รู้ดีไม่รู้จะอธิบายยังไงรู้แต่ว่าเอางี้ดีกว่า เรามาทำโครงงานกันที่บ้าน แล้วก็คนอื่นเขาก็กลับไปแล้ว แล้วคุณริมิเนะกับดิฉันยังอยู่ก็เลยต่อกัน
โดยไม่มีผู้พากย์นะคะก็
ผู้ภาคกลับไปแล้ว โอเค ต่อกันเลย 1 2 3มีเสียงชกด้วย
นี่ มาสิ มาสิ
เอ้า
โอ๊ย
สะดุดขาตัวเองตายทำไมคุณ อาจจะ ได้ข่าวว่า
คุณอาจจะอะ
เราก็พอกัน เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ คือคนเขาเดินออกมาสะดุดขาตัวเองตายแล้วดิฉันก็ขาหลุดตายตาม
มีเมนแตกเลยนะ
พอ เรื่องเมนนะพอเฮ้อะ คือจะบอกว่าไม่ชอบเรื่อง 18 บวกเพื่ออายุเพิ่ง
มาสิครับมาสิครับ มาสิครับ
13 นะคะ
เอ้ผมเพิ่ง11ครับ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ก็นิดหน่อยนะครับ
เอ้ยอย่าน้อยถ้ากูตาย มึงก็ต้องตายตาม
เอาจงอินนะ
<laughs>
เขาเพิ่งได้ส่งเองนะแก
เขาเพิ่งได้สี เหมือนเช่นเคย ถ้ามึงตายกูก็ตายแหละ ก็ชนะแล้ว The winner เอ้า ลืมไปว่ายังไม่ได้เปิดY8อ่ะหรือเปิดแล้ว เปิดแล้ว ลืมไปว่าเปิดแล้ว โอเคต่อ
เอาคืออะไร
ก็ <laughs> จะบอกว่าชอบลืมตัวเวลาที่ดีใจอะนะ ก็ เล่นกันแค่นี้หรือจะต่อดี
ต่อเหอะ
ต่อเถอะเพราะว่าตานี้มันสั้นมากเนื่องจาก แบบ เสมอกันไปเสมอกันมานะคะ ก็ต่อเลยในเมื่อผู้พากย์ไม่อยู่เราก็พากย์กันเองเนาะ
Yes
ก็
จะเพลงนี้คนฟังจะว่ายังไงเฮ้มาชีตาแบบว่าเอ้ย
อย่าเอาไม่ทันนะเบิ้ลเลย
ใหญ่
เอานะคะ 1 2
เออ
เอาทำอะไรของคุณอะดิฉันเลยชนะเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
ข้าพเจ้าจะต่อยคุณ
เล่นมาอีกตาอีกตา
มาดิมาดิเฮ้ จอย
เบิ้ลเย่ตายเบิ้ล
เฮ้ย จอย จอย
เอาเบิ้ลอีกแล้ว อาจจะมีเสียงหมาเห่าเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากหมาที่บ้านฉันมันชอบเห่า
ไอคิมจงอิน
หรือคิมเบอร์รี่ดี
อันนั้นก็คนนะคะไม่ใช่หมาไอคิมจงอินแต่หน้ามันเหมือนหมานะ
เอาเหรอ
ไม่ได้ว่านะอาจจะเป็นไอดอลของใครบางคนนะคะ
เอาแล้วมาโดนขาดิฉันทำไม
ต้องถามคุณคิมจงอินดูนะคะ
อย่าเอา
ข้าลังรับเก่งไม่ใช่
มามามาคุณลิน คุณลินมิเน่
เอ้ยโอ้
เย่เบิ้ล
ย มาสิมาสิมาสิเอ้ยเอ้ย
ค่อยๆก้าวทีละก้าวสุดท้ายก็รอด เอาแล้วสุดท้ายก็ข้อพับขาดตาย โอ้ยไม่ใช่ละ
โอ้ยเมนแตกไม่ใช่ละ
เมนแต่มันต้องออกระหว่างขาไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้มันออกระหว่างค่ะ
เอา
อ๋อ
แล้วก็เมื่อกี้โดนเต็มๆตรงนี้เลย ซึ่งคนหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเราจะมาย้อนทำไม เอาปุ่มหาย ปุ่มหาย ต้องชี้มันถึงจะกลับมา
นั่นนะ มาสิมา come on come on baby come on เออ
<laughs> อย่างน้อยถ้าจะตาย มึงก็ตายด้วย
Come on baby come on come on มาเร็วๆ come on
หนึ่งสองค่อยๆเดิน เอาทำอะไรของคุณอีกแล้วคุณเล่น
รู้สึกว่ากับผมเพิ่งกดเดินแค่ครั้งเดียวนะมันก็ตายเลยนะ
โอ้โหอึ้งมากอ่ะงั้นก็ ตานี้ก็สองตาเนาะก็ อ่ะนะ
คงไม่มีอะไรแล้วแหละค่ะก็
อ่ะแล้วก็ตาหน้าก็จะเป็นเกมอื่น ซึ่งอาจจะมาวนเกมนี้อีกรอบนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ